ฟังนะ หลังดู prelim จบ แอนโทจับมือกับเจสซี่จบ ไม่รับทัวร์ค่ะ บาย
เรียกได้ว่าเมื่อถึงฤดูการแข่งขันเวทีประชันความงามอย่างเวที Miss Universe Thailand ก็ทำเอาพี่ๆเจเทยไม่ได้หลับไม่ได้นอน นั่งลุ้นตัวโก่งกันเลยก็ว่าได้ ว่าใครจะได้เป็น Miss Universe Thailand คนต่อไป และเมื่อวานนี้ครับวันที่ 18 สิงหาคม ปี 2566 ที่ผ่านมานะครับ ที่ MCC Hall The Mall งามวงวาน กองประกวด Miss Universe Thailand ปี 2023 จัดการประกวดรอบ Preliminary โดยมี มารีญา พูลเลิศลาภ Miss Universe Thailand ปี 2017 แอนชิลี สกอตคิมิส Miss Universe Thailand ปี 2021 ร่วมเป็นคณะกรรมการอีกด้วย โดยเริ่มอุ่นเครื่องนะครับจากการให้ 53 สาวงาม speech ใน topic How to Encourage Women to Use Their Voice ภายใน 45 วินาที ซึ่งทั้ง 53 สาวงามนะครับก็ได้โอกาสปล่อยของเชือดเฉือนกันอย่างดุเดือดนะครับไม่มีใครยอมใครเลยก็ว่าได้ทำเอาคณะกรรมการและก็แฟนๆเนี่ยหนักใจไม่รู้ว่าจะต้องเลือกใครดี จากนั้นเนี่ยเปิดโชว์สุดอลังการนะครับจากกระแตอาสยาม จนเวทีลุกเป็นไฟนะครับเมื่อ 53 สาวงาม เปิดตัวในชุดว่ายน้ำ Two Piece เคซี่นะครับ และก็ผ้าคลุมลายจักรวาล ร่วมแสดงและก็เดินแบบโชว์ตัว เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นฮอนะครับ ต่อมาเนี่ยสาวกระแตก็ได้เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะฮะอีกครั้งหนึ่งด้วยเพลง Fire จาก Gavin DeGraw นะฮะส่งพลังให้ 53 สาวงามเนี่ยเดินโชว์ชุดรอบชุดราตรีนะฮะอย่างสง่างามดุจนางพญากันเลยทีเดียว ก็ทำเอาคณะกรรมการเนี่ยหนักใจกันไปตามๆกันนะคุณผู้ชมนะ เพราะผู้เข้าประกวดทุกคนเนี่ยก็ทำได้ดีแบบไม่มีใครจมหาย จบโชว์อย่างสวยงามครับ โดยสาวกระแตนะครับได้ร่วมออกแบบโชว์ทั้งหมดด้วยนะครับ ปิดท้ายด้วยการประกาศรางวัลพิเศษนะฮะ โดยสาวแอนโทเนียโพซิลนะครับจากนครราชสีมานะฮะก็สามารถคว้ารางวัล City Commerce Queen นะฮะ Miss Delta White by Altera นะครับ Miss Rising Empowerment นะครับ Queen of Thai Textile นะฮะ On Stage Beauty Award นะฮะ ทั้งหมดเนี่ยรวมไป 5 รางวัลกันเลยทีเดียวคุณผู้ชม นะสำหรับสาวเจสซี่กิรณานะฮะจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็คว้ารางวัล Miss Relief by เซียงเพียว Miss You Are Glam นะฮะ Miss More Powerful Brand Ambassador นะฮะช็อปได้ทุกถิ่นทั้งหมดเนี่ย4รางวัลคุณผู้ชม และสาววีนาปวีนาสิงห์ทักวานนะฮะจากจังหวัดภูเก็ตก็สามารถคว้ารางวัล Miss Commerce of the Universe นะฮะก่อนจะปิดท้ายค่ำคืนด้วยการเปิดตัวมงกุฎ Light of Glory นะคุณผู้ชมนะแสงแห่งความงามและพลังสร้างสรรค์เชิงบวกจากมัววานั่นเอง โดยสาวแอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand ปี 2022 เป็นคนเชิญมงออกมานั่นเองเลยครับ ผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานว่าระหว่างช่วงการประกาศรางวัลเนี่ยนะฮะสาวเจสซี่กิรณาเนี่ยตัวเต็งของรายการนี้นะฮะเป็นลมบนเวทีจนทีมงานเนี่ยต้องรีบอุ้มเข้าหลังเวทีเพื่อปฐมพยาบาลกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะทั้งนี้นะฮะอีก 2 รอบการประกวดที่เหลือนะครับในรอบ National Costume นะฮะสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง YouTube TPNG นะครับเวลา 20:30 น.นะฮะวันที่ 19 สิงหาคมในส่วนรอบตัดสินนะสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง PPTV HD 36 และ YouTube TPNG เวลา 20:30 น.วันที่ 20 สิงหาคมนั่นเองแหละครับงานนี้ฮะก็เรียกได้ว่ากูรูนางงามนะฮะก็ออกมาเคาะกันแบบสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับแล้วก็วิเคราะห์กันอย่างดุเดือดเลยว่าใครนะฮะจะได้เป็นตัวเต็งผ่านเข้าไปในรอบ 5 คนสุดท้ายนะครับกลายเป็นวาระแห่งชาติกันเลยทีเดียวก็ว่าได้คุณผู้ชมว่าคราวนี้เนี่ยไทยแลนด์ของเราจะส่งใครไปเฉิดฉายบนเวทีแม่กันดี ล่าสุดนะนางงามรุ่นพี่ตัวแม่ตัวมัมอย่างสาวน้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์ Miss Universe Thailand ปี 2016 และ Top 6 Miss Universe ปี 2016 นะครับก็ได้ออกมาเคาะแบบฟาดๆ Top 5 อีกครั้งนะฮะหลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะทำผลงานการเคาะได้อย่างแม่นยำเหมือนกับจับวางเลยทีเดียวจนทำเอาแฟนนางงามเนี่ยซูฮกว่าเป็นผู้มาก่อนการแม่นยำเหมือนตาเห็นเลยก็ว่าได้งานนี้ฮะก็ไม่รู้ว่าจะแม่นเหมือนครั้งที่แล้วหรือไม่นะฮะโดยสาวน้ำตาลครับได้เคาะ Top 5 Miss Universe Thailand ปี 2023 นะครับโดยได้ออกมาโพสต์แคปชั่นผ่าน Facebook นะฮะระบุว่าแอนโทซึ่งก็คือ MUT 31 นะฮะแอนโทเนียโพซิลซึ่งต้องบอกว่าดีกรีของเธอนั้นไม่ธรรมดานะฮะเพราะคว้ามงใหญ่ Miss Supranational ปี 2019 มาแล้วนะฮะต่อมาก็คือแจสซี่นะฮะหรือว่า MUT 20 นะฮะแจสซี่กิรณาจัสมินชูเทอร์นะฮะอดีตผู้เข้าแข่งขันรายการ The Face Thailand Season 2 และ The Face Thailand Season 4 All Star นั่นเองเลยครับและอีกหนึ่งคนฮะวีนานะฮะโอ้คนนี้ขาดไม่ได้ฮะหรือว่า MUT 04 นะฮะวีนาปวีนาสิงห์ทักวานนะครับซึ่งเธอนั้นนะฮะก็เคยได้ตำแหน่งรองอันดับ 2 Miss Universe Thailand ปี 2018 รวมถึงรองอันดับ 1 Miss Universe Thailand ปี 2020 อีกด้วยนะครับ อีกหนึ่งคนนะฮะก็คือสาวเจนี่นะฮะหรือว่า MUT 37นะฮะเจนี่เจนนิเฟอร์โจนส์นะครับเธอนั้นเนี่ยเคยคว้ามงกุฎ Miss Teen Thailand ในปี 2016 นะฮะขณะที่เธออายุ 16 ปีนะครับแล้วก็ผ่านงานด้านโฆษณาก่อนจะมาเข้าสู่วงการนางงามนั่นเองแหละครับ และคนสุดท้ายครับคือนลินนะฮะหรือว่า MUT 27นะฮะนลินฉัตรนลินโชติจิรวราฉัตรนะฮะซึ่งเธอนั้นเนี่ยเคยประกวด Miss Grand Thailand นะฮะในปี 2017 นะครับแล้วก็คว้าตำแหน่งรองอันดับ 1 มาครองได้ก่อนจะถูกปลดในภายหลังนะครับซึ่งเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะฮะสาวนลินเนี่ยก็เข้าประกวด Miss Grand Thailand ด้วยอายุเพียง 19 ปีเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะ ทั้งนี้นะครับสาวน้ำตาลชลิตานะฮะเรียกได้ว่า no สน no care ทัวร์แฟนนางงามจะมาลงหรือไม่แล้วนะฮะหลังจากที่เธอเนี่ยได้ออกมาอัดคลิปลง TikTok บอกว่าหลังดู prelim จบเนี่ยสาวแอนโทเนียจับมือแจสซี่ชัวร์ไม่รับทัวร์ค่ะจบ bye นอกจากนี้นะยังมีรุ่นพี่นางงามนะอย่างสาวแนทอนิพรนะครับ Miss Universe Thailand ปี 2015 นะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยนะบอกว่าแอนโทสวยมากชนิดกอไก่ล้านตัวกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมฮะเอาละสิครับคุณผู้ชมครับจากกระแสที่กูรูนางงามเนี่ยออกมาเคาะสาวที่อยู่ในทุกโพลดูท่าจะต้องมีชื่อสาวของแอนโทเนียนี่อยู่เกือบทุกโพลกันเลยก็ว่าได้คุณผู้ชมนะ คงต้องมานั่งลุ้นกันอีกครั้งแล้วล่ะครับว่าสาวแอนโทเนียโพซิลนั้นจะเป็น Miss Universe Thailand คนต่อไปหรือไม่นะฮะต้องรอติดตามครับ TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนแหละครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ